สวัสดีค่ะ พบกับพิซซ่ามนุษย์ตึงอีกแล้วนะคะวันนี้พี่จะมาสอน3ท่ายืดสำหรับคนที่มีอาการชาร้าวลงขาค่ะ หรือสลักเพชรของเรานั่นเองนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อาการนี้นะคะชื่อว่า piriformis syndrome ค่ะ เกิดจากกล้ามเนื้อ piriformis เกิดการหดเกร็งค่ะ แล้วไปทับเส้นประสาทที่ชื่อว่า sciatic nerve ค่ะ ที่ไปเลี้ยงบริเวณพวกหลังขานะคะทำให้เกิดอาการชาขึ้น ซึ่งอาการนี้นะคะสำหรับบางคนที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากการที่นั่งทับเป็นเวลานานๆแบบนั่งบ่อยๆอะค่ะ หรือบางท่านคือใส่พวกเรียกว่ากระเป๋าตังไว้ด้านหลัง แล้วก็นั่งทับ หรือบางท่านเนี่ยค่ะที่เดินบ่อยๆ เดินนานๆ ก็ส่งผลให้กล้ามเนื้อตัวนี้เกร็งแล้วก็ไปทับเส้นประสาทได้เหมือนกันค่ะ เริ่มแรกนะคะ ให้เราหาที่นอนก่อนค่ะ แล้วก็นอนหงายนะคะ แบบนี้ค่ะ ข้างที่ต้องการจะยืดนะคะ ตั้งขาเป็นเลข4แบบนี้นะคะ ชันเข่าขึ้น และดึงเข้าหาลำตัวแบบนี้ค่ะ จะรู้สึกตึงบริเวณนี้นะคะ ค้างไว้จำนวน 20 วินาทีค่ะ แล้วก็สลับไปอีกด้านหนึ่งนะคะ แบบนี้ค่ะ ดึงเข้าหาลำตัว ทำจนครบ 20 วินาทีค่ะ ท่านี้นะคะทำได้จำนวน 10-15 ครั้งต่อวันค่ะ ท่าที่2นะคะ ก็จะเป็นท่าที่ต่อจากท่าเมื่อกี้เลยนะคะ ก็คือจะเป็นการยืดเส้นประสาทตัวเซียติกค่ะ เพื่อลดการตึงตัวของเส้นประสาทที่ถูกกดทับนะคะ เริ่มแรกนะคะ ให้เราลงไปนอนค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราตั้งเข่าขึ้นแบบนี้นะคะ ใช้มือประสานกันค่ะ แล้วก็ค่อยเตะขาขึ้นช้าๆแบบนี้ค่ะ ให้รู้สึกตึงเท่าที่ไหวนะคะ จากนั้นค่อยๆกระดกปลายเท้าขึ้นลงช้าๆค่ะ แบบนี้นะคะ ขึ้นนะคะ แล้วก็ค่อยเตะปลายเท้าลงค่ะ แล้วก็กระดกขึ้นค่ะ แล้วก็ลงค่ะ ทำแบบนี้นะคะจำนวน 10 ครั้งค่ะ 3 เซตนะคะสำหรับใครนะคะที่มีอาการชาร้าวเพิ่มขึ้นนะคะ ให้ลดระดับลงค่ะ อาจจะลดระดับลงมาแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือถ้าไม่ไหวให้หยุดทำค่ะ แล้วก็สลับฝั่งค่ะ ท่านี้นะคะก็จะช่วยยืดเส้นประสาทตัวที่ชื่อเซียติกค่ะ ท่าที่3นะคะจะเป็นท่านั่งค่ะสำหรับคนที่ไม่สะดวกในท่านอนนะคะ เราจะทำท่านั่งกันค่ะ เริ่มแรกนะคะ ให้เราทำขาเป็นเลข4แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ค่อยๆโน้มตัวไปช้าๆด้านหน้าค่ะ จะรู้สึกตึงบริเวณก้นนะคะ ค้างไว้จำนวน 20 วินาทีค่ะ จากนั้นนะคะก็สลับไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ท่านี้นะคะสามารถทำได้ 10-15 ครั้งต่อวันเลยค่ะสำหรับใครที่ทำแล้วอาการไม่ดีขึ้นนะคะ แนะนำให้ไปพบแพทย์หรือปรึกษานักกายภาพบำบัดค่ะ เพื่อตรวจร่างกายหาสาเหตุอย่างละเอียดค่ะ หากใครมีคำถามสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะ ผิดไปแล้ว บ๊ายบาย